เห็นน้ำพริกอย่างนี้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าน้องอู๋น้องเอมอยากจะชิมบ้างหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมได้ยินชื่อแล้วรู้สึกแสบวางขาเลย
คือดูตอนดูเนี่ยอยากกินน้ำพริกนะแต่ได้ยินชื่ออย่างที่พี่อู๋บอกแปลกๆนิดนึงเหมือนกัน
ผมยืนหนีบเลยนะฮะน้ำพริกซอกไข่
ค่ะ
ซอกไข่
คุณก็อย่าไปคิดลึกขนาดนั้นคุณอู
อ๋อโอเค
๋
นะครับวันนี้ดูข่าวกันด้วยสำหรับเรื่องราวของคุณก้อยอรัชพร
ค่ะ
ค่ะ
ที่เธอเองได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจคุณนิกกี้ณฉัตรเมื่อวานนี้มีข่าวหลายๆสื่อเขาก็เล่น
โอ้หนักอยู่
ข่าวนี้กันว่าคุณพ่อของคุณนิกกี้เนี่ยโดนชุดตำรวจคอมมานโดนะฮะรวบตัวนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงติดตามกันใน
ค่ะ
Pop News Daily ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ยันพิมรี่พายไม่ได้ถอนตัวออกจากค่ายเพลง โบทีเคหรือโบสุรัตนาวีเผยเต็มขึ้นคอนเสิร์ตยุค 90 เจนสุดาดีใจแก๊งนางฟ้ากลับมารวมตัวอีกครั้ง ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะอยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธค่ะ ที่ขำนี่ไม่ใช่อะไรนะเห็นสีชุดตัวเองในจอแล้วก็บอกว่าโอ้โห อะไรมันจะแดงขนาดนั้นพี่อู๋เราสองคนเดี๋ยววันนี้
เราต้อนรับแดงเดือดที่กำลังจะมาถึง
วันที่12ใช่ไหมเขากำลังจะเตะกัน
ลิเวอร์พูลแมนยูนะใช่ป่ะแล้วก็ตอนนี้เห็นว่าคุณแจ็คสันหวังที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตเปิดแดงเดือดเนี่ยเขาก็ landing Thailand เรียบร้อย
คือเอ็มดีใจมากเลยนะเพราะว่าแฟนเอ็มมาถึงไทยแล้วก็เราก็คบกันมาสักพักแล้วแหละด้วยความที่มันเป็น long distance ไงก็ไม่ได้เจอ
เป็นตูเป็นตาเหมือนกัน
ไอ้ตะวันตะ
อยากจะหาอะไรฟาดให้ตื่นสักที
พี่แจ็ค ตื่นก่อนนะคะพี่แจ็คสันเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนี่ต้องย้ำเลยนะแฟนคลับห้ามเรียกน้องแจ็คนะมีคลิปหนึ่งเรียกน้องแจ็คบอก
<laughs>
พี่
เหรอต้องเป็นพี่
ต้องเรียกพี่เท่านั้นเขาน่ารักแล้วก็แบบเป็นกันเองมากมีการวิ่งหนีกาดด้วยเห็นอยู่คลิปหนึ่งคือเหมือนกาดเขาก็พยายามดูแลพี่แจ็คเขาก็วิ่งวิ่งไปหาแฟนคลับเปิดแมสให้ดูหน้าแบบถ่ายรูปกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่แหละเขาก็เตรียมตัวจะขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
อ๋อโอเค ก็คือการ์ดเนี่ยมีไว้เพื่อป้องกันศิลปินเข้าถึงตัวแฟนคลับ
ใช่
ใช่ไหมไม่ได้ป้องกันแฟนคลับเข้าถึงตัวศิลปินนะแต่ว่าเขาอยากจะทักทายแฟนๆแบบอบอุ่น
ใช่ ใช่ ค่ะ แล้วก็แฟนคลับไปรอรับพี่แจ็คเยอะมากเพราะว่าเขาห่างหายมาเหมือนไม่ได้มาเมืองไทยประมาณ3 ปีได้
ครับ
เนื่องจากช่วงโควิดนะคะแฟนคลับชาวไทยก็เยอะมากจริงๆยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะคะแล้วก็ไปรับแล้วก็สนับสนุนพี่แจ็คอย่างอบอุ่นแล้วก็อย่าเข้าใกล้เกิน
ครับก็ถือว่าเราก็ต้องทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่น่ารัก
ค่ะ ที่ดีใช่
นะแล้วก็พี่แจ็คเองเขาก็นอกจากขึ้นแดงเดือดแล้วเนี่ยเห็นว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้31
นะ
กรกฎาคมเขาจะมีคอนเสิร์ตด้วย
โอ้โห
นี่เป็น 2022 K-pop Master in Bangkok Jackson นั่นเอง โอ้โห
ใช่
เรียกว่ามาแบบทั้ง
จุใจให้พวกเราหายคิดถึง
วันที่ 12 แล้วก็สิ้นเดือนเดี๋ยวได้เจอแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้มาดูข่าวของคุณก้อยนะฮะที่เขาก็ส่งกำลังใจให้กับหวานใจอย่างคุณนิกกี้ณฉัตรนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะหลังจากที่มีรูปออกมาว่าเนี่ย
อืม
ชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดได้จับกลุ่มคุณวรเชษฐ์จันทพันธ์นะฮะซึ่งความสัมพันธ์ก็คือเป็นคุณพ่อของหนุ่มนิกกี้แล้วก็หนุ่มเมาส์หลังจากที่คุณพ่อเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับพยายามฆ่าพรบอาวุธปืนจากการใช้ปืนยิงใส่คนขับรถบรรทุกครับโดยไม่ทราบสาเหตุนะงานนี้ก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็รถยนต์ก็เกิดความเสียหายในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีทั้งฝั่งของนิกกี้และเมาส์เนี่ยยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับแต่คุณก้อยอรัชพรที่เป็นแฟนของนิกกี้ก็ได้ลงรูปนี่เป็นรูปนี้เดินให้กำลังใจกันนะฮะพร้อมแคปชั่นเป็นอีโมติคอนรูปเบ่งกล้าม
อืม ค่ะ
เป็นความหมายว่าสู้ๆเข้มแข็งนะในขณะที่นิกกี้เองก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงนะครับแล้วก็แฟนๆเองก็เข้าไปส่งกำลังใจมากมายนะคือคุณนิกกี้กับคุณพ่อเนี่ยเขาก็แยกกันอยู่มา10
แบบสู้ๆสู้ๆ
กว่าปีนะครับโดยคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณนิกกี้เขาแยกทางกันฝั่งคุณพ่อมีภรรยาใหม่มีครอบครัวใหม่นะเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าการที่จะพาดหัวข่าวของสื่อบางสื่อเนี่ยก็ต้องให้เกียรติคุณนิกกี้เขานิดนึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะที่เขาออกมาพูดกันเยอะๆนะ
ก็เข้าใจในมุมของคุณนิกกี้แล้วก็คุณเมาส์ด้วยเนาะยังไงทั้งนั้นเราก็ส่งกำลังใจให้กับเขาแล้วก็รอติดตามในรูปของคดีแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เรื่องของหนึ่งค่ายเพลงที่ยุคนี้เขามาแรงมาก High Cloud Entertainment ซึ่งก่อนหน้านี้คือมีข่าวลือแบบออกมาเบาๆเหมือนกันพี่อู๋เพราะว่ามีเนี่ยหุ้นส่วนคนใหม่เข้าไปใช่ไหม
โห เป็น หุ้นส่วนคนสำคัญด้วยนะคือ
ใช
พี่กึ้งเฉลิมชัยนี่เป็นคนหนึ่งที่เขา
่
import ศิลปินเกาหลีหลายๆคนแล้วก็เนี่ยส่งน้องเอลลี่อชิรยาไปโกอินเตอร์
ให้โด่งดังขนาดนี้เนาะพอทางพี่กอล์ฟ Fucking Hero ค่ะได้ดึงตัวพี่กึ้งมาเป็นหุ้นส่วนหลายคนก็โฟกัสว่าอ้าวแล้วหุ้นส่วนใหญ่อย่างพิมรี่พายไปไหน
ครับ
เราก็ต้องถามถึงประเด็นนี้นะคะเขาก็เล่าเลยว่าตอนนี้จริงๆค่าย High Cloud Entertainment นะคะได้มีการขยายแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบบริษัทค่ะนอกจากค่ายเพลงแล้วเนี่ยเขาจะเป็น Hub of Southeast Asia ก็คือศูนย์รวมเลยของ Southeast Asia ซึ่งก็ได้ความร่วมมือจากพี่กึ้งนี่แหละด้านพิมรี่พายเองค่ะก็ได้ขยายเปิดไลน์ธุรกิจใหม่ค่ะรวมถึงผลักดันวงการเพลงทั้งเอเชียให้ก้าวหน้าไปด้วยกันยืนยันตรงนี้เลยเขาบอกว่าพิมรี่พายยังมีชื่อในบริษัทเหมือนเดิมไม่ได้ถอนตัวแต่อย่างใดค่ะ
ตอนนี้คุณพิมรี่พายก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าวันนั้นคุณพิมรี่พายก็จะติดภารกิจเพราะว่าไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนนะคนนี้ก็ ไลฟ์ที่ขายของอยู่เขาก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาก็ตรงนี้ก็จะเป็นแต่คุณพิมพ์ก็จะยังจะเข้ามาเป็น chairman ด้วยแล้วก็ยังคงเป็น chairman แล้วก็ยังมีพี่กึ้งเป็นผู้ถือหุ้นใหม่
พี่ก๊อฟยืนยันว่ายังมีชื่อพิมรี่พายอยู่ในบริษัท
ยืนยันว่ายังมีชื่อพิมรี่พายอยู่ในบริษัทแน่นอนครับดีที่ทีมเราค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งมากนะครับแล้วก็ผมเองก็คงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบริหารธุรกิจเนี่ยก็เรียนรู้ใหม่มากเหมือนกันพี่กึ้งเองคุณพิมพ์เองหรือคุณโอ๊ตเองก็ให้การศึกษารวมถึงช่วงนี้ก็จะไปเจอพี่ๆทางนักธุรกิจบ่อยๆปีนี้ก็จะมีการร่วมมือกับค่าย LDH นะครับคือค่ายของคุณ Hero Xi มีการส่งศิลปินญี่ปุ่น2วงนะฮะบอยแบนด์ญี่ปุ่นที่ดังมากคือ Psychic Fever แล้วก็ Ballistic Boy มาทำกิจกรรมร่วมกับ High Cloud ที่ประเทศไทยรวมไปถึงตอนนี้เราก็ กำลังจะทำการ collab ซึ่งเราได้ collab กับศิลปิน Cambodia ไปแล้วก็คือคุณแวนด้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเวียดนามลาวแล้วก็เมียนมากำลังจะตามมาภายในปีนี้
ว้าว เรียกว่าเป็นมิติใหม่จริง ๆ นะ กับการที่เราได้collab กับศิลปินใน Southeast Asia ครบจริง ๆ เลย ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปของ
ครับ
High Cloud ด้วยค่ะ
เนี่ยฟังข่าวนี้แล้วนึกถึง 88 Rising อ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะที่เขาแบบผนึกกำลังศิลปินสายเลือดเอเชียที่จะผลักดันไปสู่เวทีระดับโลก
อืม อันนั้นคืออยู่ที่อเมริกาเริ่มต้นที่นั่น แต่ของเรา High Cloud สมมติเราเป็น hub ของ Southeast Asia ทั้งหมดคิดดูสิ ต้องยิ่งใหญ่มากรวมตัวของเมียนมาเนาะ
ครับ
ไทยแลนด์อย่างที่เขาบอกเวียดนามแล้วก็อีกหลายประเทศ
น่าจับตามองมากนะสำหรับค่ายนี้ก็
ยอด อืม
CEO เขามีพี่กอล์ฟ Fucking Hero ใช่ไหมมีพิมรี่พายมีคุณหลุยที่เป็นพิธีกร
ค่ะ
ในเวที
The Rapper
The Rapper อ่ะแล้วก็ล่าสุดได้พี่กึ้งเฉลิมชัยมา
ค่ะ อุ้ยแต่ช่วงนี้พิมรี่พายเขาก็เจอกระแสดราม่า
ค่อนข้างหนัก
หนักหน่วงอยู่เหมือนกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
ฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะฮะสำหรับเรื่องราวของพี่โบสุรัตนาวีหรือว่าพี่โบไทอัมคิงดอมนั่นเองนะครับก็ออกมาเล่าถึงความรัก
ค่ะ
11 ปีนี่เขาบอกว่าเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆเพราะว่าผ่านไปกี่ปีหน้าเธอก็ยังเด็กเหมือนเดิม
อู้
เจ้าตัวบอกว่าก็ดูแลตัวเองนั่นแหละแล้วก็คุยฟุ้งบอกว่าสามีเนี่ยหลงหัวปักหัวปั๊มเหมือนกันถึงแม้ว่าจะแต่งงานมาแล้ว11
ค่ะ
ปีความหวานไม่เคยแผ่วนะฮะมีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับขนาดเพื่อนยังบอกว่าอะไรรู้ไหม
ยังไง
รำคาญ
จริงเหรอ11 ปีเพื่อนยังบ่นเลยเหรอ
เพื่อนบอกรำคาญหวานอยู่นั่นแหละอ่ะฟังเสียงเธอซะหน่อยฮะ
อ๋อ
คิดว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแหละสุดท้ายแล้วคือโบเป็นคนกลัวแก่มากนะเด็กๆอ่ะแต่ก็จะแบบมีวิธีการดูแลตัวเองโอ้คงไม่ถึงเกาหลีอะค่ะจริงๆคลินิกอยู่ไอสกายตรงชิดลม <laughs> คือจะไปง่ายๆเลยสามีรักหลงมากไม่ต้องห่วงก็11 ปีหวานมากบางทีเพื่อนก็รำคาญ เพื่อนก็อะไรนักหนาเลยตอนนี้คงไม่ไหวแล้วล่ะนะ <laughs> คืออาจจะแบบว่าพอโบอยู่โบสถ์โบได้มีการดูแลคริสตจักรเด็ก ซึ่งก็จะมีลูกๆหลายคนบางคนก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบางคนพ่อเลี้ยงเดี่ยวคือเราก็ช่วยเขาดูแลไม่ได้ชอบเด็กอะไรขนาดนั้นเลยนะคะก็ถือว่าก็ได้มีประสบการณ์อย่างนี้ละ
นอกจากนี้นะคะพี่โบยังแย้มข่าวดีด้วยว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตยุค 90 นะกับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ขออุบรายละเอียดไว้ก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยวจะมีการจัดแถลงข่าวอีกทีในเดือนหน้า ซึ่งเจ้าตัวเนาะกับคุณจอยส์เนี่ยก็จะขึ้นไปในนาม TK แน่นอน เดี๋ยวใกล้ๆคงมีนัดซ้อมร้องซ้อมเต้นกันก่อนนะคะเขาก็บอกว่ามีการพูดติดตลกแล้วนะบอกว่าทำเต็มที่เพื่อแฟนๆแม้จะไม่ได้เหมือนเดิม เขาอาจจะบอกว่าไม่สับเท่าเดิม
เพลงที่เราร้องอย่างเพลงแบบยุค 90 เป็นคอนเสิร์ตมาแล้วรวมตัวกันอย่างเงี้ย ได้ไปแน่นอน
ก็คือเป็นแบบดูโอ TK อะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ไปในนาม TK แน่นอน
ตอนนี้เริ่มกลับมา
ก็คือเรายังสะบัดไหว
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> คือก็ไม่ได้เต้นมา2 ปีกว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้เอาจริงๆยังไม่รู้ว่าพร้อมแค่ไหนเดี๋ยวพอใกล้ๆอาจจะต้องซ้อมแต่ละคนก็ต้องดูแลตัวเองนะอายุก็เยอะ
นัดสอบ คิดว่าตัวเองไหวไหมคะพี่โบ
ขึ้นแล้ว คิดว่าไหวแต่ก็คงอาจจะไม่ได้ฟิตเท่าเดิมอ่ะ
ศิลปินก็บอกว่าตัวเองไม่ไหวดูแฟนคลับด้วย ก็อายุโตกันไปตามนั่นแหละ
ฮะ
แต่เชื่อว่าต้องสนุกเหมือนเดิมแน่นอน
แต่ที่แน่ๆคือแฟนๆที่ซื้อบัตรแล้วนะ
ค่ะ
ก็ต้องกดซื้อนี่เลยทิชชู่
เจอเธอเมื่อไหร่
จะ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าเนี่ยโอ้โหเพลงนี้ประจำนะฮะคือถ้าเกิดว่าผับเลิกเมื่อไหร่แล้วก็กองทิชชู่เต็มพื้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะช่วงนี้พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเอาใจสาวกของ Taylor Swift กันบ้างเธอปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดอัมสเตอร์ดัมรายละเอียดเป็นไงช่วงหน้าเจอกันครับ อยู่ด้วยกันในช่วงที่2นะฮะกับรายการ Pop News Daily นะครับช่วงนี้เราต้องรีบสักนิดนึงเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้เจอแขกรับเชิญอ่ะมาดูข่าวของคุณเจนสุดาปานโตซะหน่อยนะฮะหลังจากที่แก๊งนางฟ้าเนี่ยเขาก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งล่าสุดกลับมาแล้วนี่แล้วก็บอกว่าอบ้อุ่นเหมือนเดิมนะแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือคอนเทนต์ที่เขาคุยกันอ่ะเขาคุยอะไรกันไปฟังกันครับ
ค่ะ โอ
เจนทำงานตลอดเลย แต่ว่าทำอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่แบบว่าหน้าทีวี แต่ว่าก็แบบทำแฟชั่นทำอะไรแล้วก็ต้องยังแต่ยังต้องเจอกับน้องๆนักแสดงรุ่นใหม่อยู่ตลอด ก็ดีอะอบอุ่นนะนานๆได้แบบเจอกันแล้วก็รวมตัวกันที เพราะเหมือนแบบตอนเนี้ย ชีวิตต่างคนต่างมีภารกิจไม่เหมือนกัน ก็เมาก็เมาก็เมาอยู่แล้วเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจนู่นนี่อะไรเงี้ยก็จะเมาปรึกษาไม่เอาไปก็คือบอกว่าสามีนอนไปเลยนะ ไม่ต้องรอ
คอนเทนต์จะเป็นคอนเทนต์แบบว่า
เสียงสามีเหรอ เป็นแบบ dance อะไรเงี้ยเป็นคอนเทนต์
ต่อกันที่โอ้โหหนึ่งนักร้องที่แฟนๆก็รอคอยว่าเมื่อไหร่ Taylor Swift จะมาเมืองไทยใช่ไหม
ครับ
แต่ข่าวนี้ไม่ได้เป็นเรื่องผลงานของงานเพลงนะคะจะมาเล่าถึงภาพยนตร์แอมสเตอร์ดัมค่ะเป็นผลงานกำกับโดยเดวิดโอรัสเซลนะคะได้เปิดตัวเรียบร้อยแล้วในงาน CinemaCon นะคะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาล่าสุดค่ะคอภาพยนตร์ทั่วโลกรวมถึงชาว Swiftie เนี่ยที่รอคอยจะได้เห็นโฉมแรกของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่เต็มไปด้วยเหล่ากองทัพนักแสดงก็บอกระดับ A-list เลยนะคุณผู้ชมมีทั้งศิลปินคนดังอย่าง Taylor Swift นะคะก็ได้รับชมตัวอย่างแอมสเตอร์ดัมพร้อมกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะนับตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีการประกาศว่า Taylor Swift นะคะจะกลับมาแสดงภาพยนตร์อีกครั้ง หลังจากที่เธอรับบทตัวละครขออภัยนะคะบอมบารูริน่าในภาพยนตร์ live action เรื่อง Cat Spy ตั้งแต่เมื่อปี 2019 และก่อนหน้านั้นค่ะ เธอเคยปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง The Giver เนาะ Valentine's Day แล้วก็ยังเคยพากย์เสียงการ์ตูนเรื่อง Dr. Seuss อีกด้วยค่ะ ก็เรียกว่า โอ้โห Swiftie ก็ต้องรอติดตามแหละ เพราะว่าเราก็คิดถึงเธอมากๆ แล้วก็รอลุ้นว่าตั้งแต่ครั้งนู้นเลยนะ เอ็มจำได้เขาจะมาเมืองไทยตอนนั้น แล้วเขาก็โดนประกาศยกเลิกไปด้วยสถานการณ์บ้านเมืองเรา
อ่า
แล้วก็รอมาถึงปีนี้แบบนับมา 8 ปีได้แล้วมั้ง
ครับผม
ที่เรารอเธอก็เดี๋ยว
8 ปีเลยเหรอตัวเลขนี้คุ้นๆนะ
อาจจะ ค่ะ
ก็คือเป็นตัวเลขของศิลปินที่เรารอคอยจะเจอ เมื่อไหร่จะได้เจอสักทีรวมทั้งพี่บีเบอร์ด้วยใช่ไหม
ถูก พี่เบิร์ดไม่รู้สรุปเขาจะยังไงเดี๋ยวรอ
ก็ลุ้นเหมือนกันว่าสรุปเขาจะมาทัวร์คอนเสิร์ตหรือเปล่า
อัปเดตข่าวกันอีกทีใช่ค่ะ
ใช่ครับผมอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับได้เจอกับอาจารย์เอณัฐโภคินนะฮะเขาเป็นพิธีกรรายการใหม่ที่กำลังจะลงจอทางช่อง
ค่ะ
PPTV HD ของเราใครที่เป็นสายยูทูบเบอร์ผมว่าต้องดูเพราะว่ารายการนี้มีชื่อว่าคนล้านวิวช่วงหน้าคุยกันครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้คุณรู้สึกท้อแท้คุณรู้สึกหมดไฟกันหรือเปล่าฮะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะฮะเขาจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมเล็กๆหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยนะฮะเราต้อนรับกันเลยก็แล้วกันสำหรับอาจารย์เอนั่นเองนะฮะสวัสดีอาจารย์เอครับ
สวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีค่
อาจารย์เอ
สวัสดี
ะ
นี่เป็น
ครับคุณเอมครับผม
สวัสดี
พิธีกร
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ
จากรายการคนล้านวิว
คนล้านวิว
ที่กำลังจะ on air ทางช่องของเรา
on air ใช่ใช่ใช่ครับ
ก่อนอื่น
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้อาจารย์เอเนี่ยแนะนำตัวหรือว่าแนะนำคอนเซปต์รายการไปด้วยเลยก็ได้
<laughs> อ่า
ครับ
ค่ะ
โอเคก็ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะนะครับก็แนะนำตัวนะครับชื่ออาจารย์เอณัฐโภคินฤกษ์พลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยอาชีพก็คือเป็นพิธีกรเป็นวิทยากรอาชีพหลักนี่คือต้องบอกว่าเป็นวิทยากรนะครับเนาะแล้วก็มาทำเรื่องสื่อ
ครับ
แล้วเผอิญมาได้คุยกับทีมงาน เลยทำเกี่ยวกับรายการออกมาชื่อรายการคนล้านวิว
ครับ
ค่ะ
เพื่อมาส่งเสริมฮะคนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนี่นะฮะ
ครับ
ในโลกเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนเป็นโลกออนไลน์ครับคุณอู๋ถูกไหมฮะผมว่าท่านผู้ชมก็พอจะแบบเห็นอยู่สัมผัสอยู่นะครับว่า
ค่ะ ออนไลน์สำคัญจริง
ปัจจุบันเนี่ยออนไลน์สำคัญเพราะนั้นมันต้องสร้างตัวตนแล้วเราก็เอา คอนเทนต์ของคนที่สร้างเนี่ยในโลกออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จนะฮะมาร่วมพูดคุย
ครับ
แสดงว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าทำยังไง
นี่คือคอนเซ็ปต์
อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ถึงได้ล้านวิว
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อ๋ออันนี้คือคอนเซปต์หลัก
คือเป็นเหมือนการถอดบทเรียนจากเหล่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาทำยังไงถึงได้มีเส้นชัยอยู่ตรงหน้าเราจะไปถึงเส้นนั้นได้ยังไงแบบตามคนอื่นที่เขาสำเร็จแล้วแบบนี้เหรอฮะเป็นการแบบเพิ่มไฟให้กับตัวเอง
ใช่เลย ใช่ใช่ใช่ครับ
ประมาณนั้นไหม
คือผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยโทษนะฮะคนดูทีวีน้อยลงแต่
อืม
ครับ
ไม่ใช่หมายความไม่ดูทีวีนะแต่เขาอาจจะไปดูในช่อง
ค่ะ
YouTube ช่องออนไลน์เป็นต้นอย่างเช่น
อืม ฮะ
PPTV ของเราเนี่ยฮะ
ก็มีออนไลน์เหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่เพราะนั้นผมมองว่าโลกกำลังเปลี่ยนจริงๆมันเปลี่ยนมาสักพักแล้วแหละพฤติกรรมดีกว่าพฤติกรรมของ
ครับ
ผู้ดูเนี่ยเปลี่ยน
ค่ะ
ทีเนี้ยพอผู้ดูเปลี่ยนเนี่ยเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตามไปดูว่าเอ๊ะไอคนที่สร้างคอนเทนต์เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยทำไมมีคนติดตามเป็นล้านล้านคนล้านล้านวิวอย่างเงี้ยฮะ
แล้วเขาทำยังไงคอนเทนต์เขาแบบไหนซึ่งเมื่อกี้ได้เห็นแบบว่าตัวอย่างเล็กๆเราก็จะมีแขกรับเชิญหลากหลายรูปแบบ
ใช่ อ่ะฮะ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมคะอาจารย์พอจะแง้มๆให้เราฟังได้ไหมคะว่าเราจะได้เจอกับใครบ้างในช่วงแรก
อ่ะฮะ จริงๆเราทาบทามไว้เยอะมากเลยแต่ว่า
ๆอืม
อยากให้คุณผู้ชมนะครับแยกก่อนนะรายการเราไม่ได้หมายความว่าจะเอาซูเปอร์สตาร์หรือดารามาพูดคุยนะเราเอาคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ่าอ่าอ่า
อืม
หรือยูทูบเบอร์ บางคนอาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาในทีวีแต่ว่าถ้าในออนไลน์
ครับ
เขามีตัวตนดังเลยอืม
เขาดัง ยกตัวอย่างเช่น น้องที่จะมารายการ คนแรกหรือท่านแรกเนี่ยนะครับก็คือตีโอตีโอนี่ดังมากครับเขา
อืม
มีผู้ติดตามเนี่ยประมาณ2ล้านนะครับแล้วก็ใน TikTok เนี่ย
ครับ
ดูคลิปไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ400ล้าน
ฮ
โห
โอ้ 400
ะ
เยอะมาก
ล้านใช่เยอะมากครับเยอะมากเนี่ยคนเหล่านี้บางที เวลาเราพูดคุยเราก็จะได้เห็นมุมมองว่าเฮ้ยโอ้โหมีคนตามขนาดนี้แล้วสิ่งต่อมาคือจากเด็กธรรมดาธรรมดาทั่วไปฮะเขากลายเป็นสร้างรายได้ตอนนี้ทีมงาน 20-30 คน
อืม
หลายคนนะใช่
อืมซึ่งทุก
เพราะอย่างเมื่อกี้เห็นมีพี่โกติด้วยมีพี่บอลเชิญยิ้มก็มามีพี่ลำไยน้องลำไยไหทองคำด้วย
ครับ ใช่ใช่ พี่โกตินี่จะเป็นพิธีกรร่วมในบาง
อ๋อเหรอ
บางเทป
เขาเรียกบางเทปที่
บางเทป
ค่ะ
สะดวกก็จะมาร่วมสร้างสีสันนะฮะพี่โกติรับด้วย
ครับ อืม
แต่รู้สึกว่าทุกวันนี้ใครก็สามารถลุกขึ้นมาเป็นยูทูบเบอร์ได้มันก็เหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ คือคุณเจเอ็มต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้มองว่าสร้างแรงบันดาลใจอย่างเดียวนะ
ครับ
อืม
เพราะสร้างแรงบันดาลใจอย่างเดียวเนี่ยกินไม่ได้
ค่ะจริง
ต้องสร้างเงินด้วย
เพราะนั้น เอาสร้างเงินด้วยเพราะนั้นคนที่เขามีคนตามเนี่ยเป็นหลักแสนหรือหลักล้านเนี่ย
เออ
ผมสังเกตนะรายได้เปลี่ยนไปด้วยยกตัวอย่างเช่นเขาจะมีพวกสินค้ามารีวิว
อ่ะจริง
อืม
คุณอู๋นี่เรื่องจริง
ครับ
แล้วรายได้เนี่ยแบบเปิดเผยไม่ได้เลยแหละ
อืม
ความหมายคือทีมงานมันเยอะมากเขาผมเคยถามนะยูทูบเบอร์หลายๆคนนะผมถามว่าโทษนะครับถามตรงๆเลยไอ้รายได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาบอกคุณเอเอางี้ผมมีทีมงานประมาณ20กว่าคนนะ
เพราะว่ามันเยอะมาก อืม ครับ
ก็ลองคิดดูสมมติคนละ 15,000ก็300,000แสดง
เลี้ยงบริษัท
อืม
ว่ารายได้มันต้องเยอะกว่านั้นนะฮะ
อืม
เพราะนั้นหมายความว่า
เลี้ยง อืม
คนเหล่านั้นเขามีรายได้เยอะนะผมว่าเยอะกว่าเงินเดือนประจำและที่สำคัญ
ครับ
อืม
เขาเริ่มต้นสร้างจากมือถือเครื่องเดียวนี่แหละ บางคนเนี่ยผมมองว่าที่เราดูอยู่เอ๊ะฉันยังไม่มีตังค์ฉันไม่มีทุนไม่จำเป็นครับมือถือหยิบมือถือเครื่องเดียวมาคุณก็สามารถมีช่องเป็นของตัวเองได้แหละ
มันอยู่ที่
สร้างรายได้
ความวิธีคิดวิธีการนำเสนอถูกไหมคะฉะนั้น
ใช่ถูก ใช่
ในรายการเราจะได้เห็นมุมมองของแต่ละคนเลยเรียนรู้ในแต่ละรูปแบบเพราะว่าแขกรับเชิญแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีการประสบความสำเร็จไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ ถูกต้องเลยครับ
ฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์มากๆ
ประโยชน์ฮะครับ
จะได้แบบโอ้โหคนนี้ทำยังไงเอาวิธีคนนี้เป็นแบบนี้แต่วิธีอีกคนนึงแขกรับเชิญก็จะเป็นอีกแบบนึง
อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งใช่เลยฮะใช่เลย
ค่ะ โอ
อืม้ถ้างั้นถามอาจารย์เอนิดนึง
ก็น่าติดตามมาก
ครับ
ซัดเข้าประเด็นเลยนะ
อืม
ในภาวะสังคมแบบนี้
อ่าฮะ
อาจารย์เอรู้สึกว่าเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงในขณะที่เงินมันเฟ้อ
อ่า
ของก็แพง
แพง
เฟ้อแล้วก็ฝืดด้วย
ทั้งเฟ้อทั้งเฝืด เราจะต้องอยู่ยังไงฮะ
ครับ อ่า จริงๆนะผมมองว่าเรื่องโควิดนี่นะมันไม่ได้จบแค่ประเดี๋ยวใจนี้หรือกำลังที่จะจบผมมองว่าเราต้องอยู่แบบใส่แมสอย่างเงี้ยไปอีกยาวนานเลยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ก่อน
อืม
อย่างเช่นคนที่กระทบเลยก็คือว่าคนที่ต้องทำมาหากินเนาะ
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นผู้ประกอบการหรือว่าจะเป็นลูกจ้างก็ตามครับ
ครับ
หลายๆองค์กรมีข่าวว่าตกงานถูกไหมครับ
ครับ
แต่ผมอยากให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์เหล่านี้ครับว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือเรากำลังทำอะไรแล้วแต่ที่กำลัง
อืม
disrupt ครับต้องเปลี่ยนเป็นในโลกออนไลน์ให้มากขึ้นไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้
อืม อยู่ไม่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเริ่มปรับตัวแล้วแหละนะครับอย่ามองว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราทำไปเถอะเดี๋ยวองค์กรจ้างต้องมองแล้วว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยวันนี้มันอาจจะถูก
อืม ครับ
disrupt
อืม
หรือกำลัง disrupt อยู่หรือเปล่าอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับวันนี้เรามีกระเป๋า2ใบเนาะหารายได้เสริมสร้างตัวตนผมก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มจะทำออนไลน์แต่ไม่ได้ทำจริงจังนะแต่หมายความว่ามาเป็นโค้ชมาทำสื่อทำอะไรมากขึ้นแล้วก็ออกจากงานประจำแล้วสามารถอยู่ได้
ครับ อืม
ก็อยากจะเชิญชวนหลายๆท่านนะครับที่ประสบปัญหาอยู่ เริ่มทำก่อนที่แบบโทษนะฮะจะต้องถูกออกจากงานหรือบริษัทไปต่อไม่ได้ครับคุณเจเอ็มก็เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างและเนี่ยแหละฮะที่เราจะส่งผ่านทางรายการคนล้านวิวอยากให้ติดตาม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้อาจารย์เอไม่ได้มีคอร์สอะไรมาแนะนำเราสองคนใช่ไหมฮะ
ไม่มี
คือฝากติดตาม
วันนี้
ฝาก
รายการ
ใช
ติดตามรายการ
่
เพราะว่าดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
นะฮะครับ ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เดี๋ยวให้อาจารย์เอฝากหน่อยฮะรายการจะมีทุกวันไหนเวลาไหน
วันไหนเวลาไหนค่ะ
โอเคก็จริงๆนะฮะรายการจะ on air เนี่ยเริ่มวันที่17กรกฎาคมนะครับแต่ว่า17เนี่ยรู้สึกอาจจะมา late หน่อยมาช้าหน่อยเพราะว่า
ใช
ครับ
่
มีการถ่าย
รอบชุดว่ายน้ำของ
นางงาม
ใช่ ใช่ใช่ใช่หลายคนรอคอยนะเราคอยดูชุดว่ายน้ำแซวเล่นนะ
Miss Universe Thailand 2022
<laughs> ก็ดูกันอย่างต่อเนื่องไปเลยค่ะ
ดูอย่างต่อเนื่องก็ฝากด้วยนะครับคนที่ติดตามช่อง PPTV อยู่แล้ววันอาทิตย์ที่17เนี่ยหลังจากดูชุดว่ายน้ำต่อเนี่ย <laughs> ก็ดูรายการคนล้านวิวของอาจารย์เอไปด้วยเลยนะครับแต่ปกติเนี่ยก็จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์
อืม
17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ครับ
30 นาทีนะครับ
5 โมงเย็นเจอกันทุกวันอาทิตย์แน่นอน
5โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งนะเจอกัน5โมง
ค่ะ
แต่ว่าเทปแรกย้ำนะ
เย็นนะ
5 โมงครึ่งนะฮะแล้วก็เทปต่อไปเนี่ยเจอกัน
ครับ เลทหน่อย
5 โมงเย็นของทุกวันอาทิตย์
ครับ
เชื่อ
กับรายการคน
อ่ะฮะ
ว่า
ล้านวิว
คุณผู้ชมที่ดู
ครับ
รายการนี้จะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆกลับไปใช้ในชีวิตนะคะยังไงก็ฝากรายการคนล้านวิวส์ด้วยนะคะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากถึงคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์เล็กๆ
อ่ะฮะ อ่ะโอเคก็สำหรับคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับที่อยากสร้างรายได้หรือสร้างอีกโลกหนึ่งนะฮะไว้รองรับในอนาคตเนี่ยผมมองว่าวันนี้ฮะเราเริ่มต้นจากวิธีคิดก่อนนะครับเปลี่ยนแปลงการกระทำของเราก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนณวันนี้เนี่ยสถานการณ์จะบีบบังคับให้เราต้องเปลี่ยนแล้วก็เราสามารถศึกษาได้จากยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์นะครับหลายคนเนี่ยมีคนติดตามเป็นหลักล้านๆหาวิธีการนะครับและที่สำคัญเนี่ยอยากจะบอกว่าฝากรายการเราด้วยเพราะว่าในรายการก็จะมีวิธีการมีโน้ตฮาวมีเคล็ดลับต่างๆให้พวกเราแกะมาดูนะครับทีละคนเนี่ยว่าเขา
อืม อืม
พูดยังไงเขาทำยังไงที่ประสบความสำเร็จและนั่นคือ
ประสบความสำเร็จได้ยังไง
next station คือต่อไปเราก็จะประสบความสำเร็จแบบนั้นครับฝากด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์เอมากๆเลยนะ
โอเค ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
คะที่วัน
นะ
มาก
นี้แวะเวียน
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มารายการของเราขอให้รายการเรตติ้งดีๆปังๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับผมและเดี๋ยววันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ